อิ่มแล้ว ทางนี้อิ่มแล้วทุกคน นี่พี่น้อง ปลา ปิ้งปลา ปิ้งปลากินข้าวแลง เออ ข้าวแลง ข้าวสวย กินข้าวสวย สิกินข้าวแลงแล้วว่าซั่น อันนี้มันเต่าอะไรเนี่ย อุ้ย อันนี้มันเต่าอะไร
โอ้ เต่าแก๊ส
คักแท้
เต่าโล
ล้างมือก่อน
เต่า
น้ำก็บ่มา เมนูง่ายๆ เนาะทุกคน นี่ ก็จะมาเบิ่ง หมากเผ็ด หมากเผ็ด เผ็ดแฮงเลยเนี่ย หมากเผ็ดอยู่สวน บอกได้เลยว่าเผ็ดขนาดเลยแหละเนี่ย หมากเผ็ดไฮ่มา
เผ็ดไฮ่
โอ้ย
นี่ เจ้ามาถ่าย เผ็ดแฮง เนาะ เออ มาได้อันสองมื้อ
เผ็ดไฮ่ เผ็ดไฮ่แน่นี่
มาเมื่อวานกับมื้อนี้
โอ้ มึงมา มา
ไปกันเลย ไปกันเลยมา
บ่ได้ลงบ้านเก่าบ้านหาง
บ่ได้ลงอ่ะ ย้าน
ปลา ย้าน โอ้โซเมร่องใต้
แน่ เท้าเฮียงอะไรจ้ะ
เท้าเอ้ย
เท้ายังไง ยัง 30 ปลายปี
อ้าว หากะ 30 ปลายปีหนึ่ง อันนี้ก็นางเลือกเครื่อง เบิ่งดูเขานุ่งเฮอจะกี่ตัวแล้ว อ้าว นุ่งอีก โอ้ย ยาได้ให้
<laughs>
อันนี้ก็เลิก
110,000
เออ พอดี คือตังน้องเขาเลย นี่พี่น้องซื้อต่างมากิน ซื้อต่างมา อันนี้ก็เลือกได้แล้วบอก เอ้า เลือกเครื่องนุ่งในนี้ก็ได้ เอ้า อ่ะ เสื้อนมนี่
แน่ โซกับอีแม่ละ ปีหน้าอัน
ไม่บ่ ไม่มอยแม่นเดีย จันลงได้มึงเนาะ เปิดเมสิเนาะ
อันนี้ยัง
ไปสินุ่งบ่ได้ มีแต่เอฟเฟอร์นุ่งได้อะ
แต่ว่านุ่งบ่ได้ เยอะว่าเยอะ
นี่
เยอะมันนุ่งได้ บ่ว่ามันน้อย
เอาเลย
เอามานะพี่น้อง
มึงน่ะ
มีแต่เครื่องลินดา มาเบิ่งเครื่อง
เออ อาหารแหละค่อยว่าคือเฮ้ยนี่เด้
อันนี้ก็ขากอ่ะ
จะค่อยนุ่งบ่ได้อะ สัญญา นี่อันนี้อันนุ่งได้
อันนี้แหละสะคากน่ะเบิ่ง ຣີວິວ ນີ້
ໄດ້ສີໄດ້ ນຸ່ງໄດ້ເດ້.
ບໍ່ ອັນນີ້ສະຍາວໂພດໄດ໋. ອັນນີ້ອັນຫາງສັ້ນ.
ບໍ່ ສ່ຳດຽວກັບອັນນີ້.
ສ່ຳດຽວອັນນີ້.
ນີ້ ຣີວິວພໍມາອັນນຸ່ງແນວເລີ ແວ່ນດຽວເລີຍຫວາ. ອັນນີ້ກໍຄ່ະ
ເບິ່ງ
ສ່ຳດຽວບໍ່?
ຄ່ອຍຮ້ອນ.
ຄືດຽວ ສ່ຳດຽວ.
ສ່ຳດຽວ. ອັນນີ້ນະມີອີນີ້ອ່ະ.
ເອົາເຄື່ອງມາທຸກຄົນ ລິນດານຸ່ງຣີວິວເທື່ອດຽວ ເທື່ອດຽວແລ້ວເອົາມາ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ເສື້ອໄອ້ບີນອັນນີ້ນະ
ຄືເສື້ອກັນເລີຍ.
ແມ່
ສີນີ້ເລີຍ.
ລາຍເສື້ອລິນດາ. ອັນນີ້ແຫຼະນຸ່ງໄປຮອດຂອນແກ່ນ.
ກົງໃຈແລ້ວເນຍ.
ຄຳວ່າບໍ່ຮູ້ນຸ່ງ ຄຳວ່າບໍ່ຮູ້ນຸ່ງ. ໂຕນີ້ແຫຼະໄດ້ໄປຮອດຂອນແກ່ນນະ.
ເບິ່ງໄປຕັ້ງໄປເອັດນຳແລ້ວ.
ໂຕທີ່ພີກທີ່ສຸດ ໂຕນີ້ຈື່ໄດ້ວ່ານຸ່ງເທື່ອດຽວ. ໄປນຸ່ງໄປຮ້ານເບຍບໍ່? ນຸ່ງໄປປາຕີ້ເນາະ ຈຶ່ງໄດ້. ມີເຕີບແຕ່ພ້ອມ. ປາເຮົາໄໝ້ແຕ່ ໄປເບິ່ງປາກ່ອນ. ໄປ ພີ່ນ້ອງ ເອົາມາເບິ່ງປາ. ໄໝ້ແລ້ວບໍ່?
ດັງ ດັງສະໜອງ. ສະຫຼີໄໝ້ມັນ.
ພໍດີຕຳມາເນາະພີ່ນ້ອງ ສັ່ງຕຳມາ. ມື້ນີ້ຫັ້ນມາຢາມພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນທີ່ເຮົາອັນຕົ້ມໝູ 3 ລ້ານວິວຢູ່ນີ້ເດີ.
ນ້ຳບໍ່ມາເນາະ.
ຈັ່ງວ່ານ້ຳບໍ່ມາຫວາ ໄປຕະຫຼາດແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາເຮັດອະໄລກິນ.
ຫານ້ຳບໍ່ ອັນໄປອຸໂທ.
ນ້ຳມາແຕ່ປູອະ.
ມັນສະຕໍມາຕັ້ງແຕ່ອັນຫ້ວຍ ແຕ່ກະຖ້ຳໝູ່ນະ. ແຖວນີ້ລະໃສ່ນ້ຳອັນນີ້ໝົດ ນ້ຳຫ້ວຍນີ້ໝົດ ແຖວນີ້.
ອ້າວ ເຮົາເຂົ້າປ່າອາຫານມາ ນ້ຳຂຶ້ນ ນ້ຳຂຶ້ນເຫັນບໍ່?
ຂຶ້ນມາແຖວນາແຖວຫົວທາງ.
ຕາງຍ່າງຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ບໍ່ວ່າແຫຼະ.
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍແຫຼະເນາະ.
ແຕ່ປາແດກໃສ່.
เนื้อก็เนื้อ
ของเรื่องก็อยู่นี่ถิ่นตอนนั้นเนาะ เอาหลายคนจ้ะเนาะ
จึงจึง
สามเปิดแล้วที่นี่
จึงจึง อิ่มแล้ว
เป็นทหารอยู่บ่
ทางนี้อิ่มแล้วนะทุกคน
น้ำเหลือออกตัวกิน
กินข้าวอิ่ม อิ่ม อิ่มแท้อิ่มวะ เริ่มอิ่มแล้วเนาะ หนังท้องกะยาน หนังตากะย่อน เริ่มอยากนอน <laughs> เฮาก็เลยคอกเมือแล้วด้วย <laughs> ปลากดทุกคน อ๋อ ปลากดธรรมชาติบอกได้เลยว่าราคาแพงมากอยู่ในตลาดเนาะ ระดับ 400-500 บาทเลยเดี๋ยวนี้นะ นี่ แต่ว่าเฮาได้ฟรี <laughs> โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้าลินดาได้ถ่ายคลิปแกงปลา จะให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ ใผที่เบิ่งเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อ สำหรับคลิปนี้ลินดาขอลาไปก่อน บ๊ายบาย